บริษัท ฮา ไม่จำกัด 14 สิงหาคมนี้ เมื่อยิ่งยงยอดบัวงามขอวางไม้แล้วมาจับถาดเล่นตลก
กัมพูชาหนึ่ง ไอ้อย่างจิ้งจกนี่กัมพูชาเรียกอะไรจิ้งจก
จ๊อก
ตุ๊กแก
ตุ๊กแก
ค้างคาว
แบทแมน
เฮ้ย วัยรุ่นด้วย
และจะเกิดอะไรขึ้นเมื่อโรงพักบริษัทฮาต้องตั้งโต๊ะแถลงข่าวคดีดังแห่งปี
กว่าจะจับได้ต้องส่งคุณละม่อมไป
ทำไมครับ
เพราะว่า
คนอื่นจับไม่ได้ต้องจับได้โดยละม่อม
คุณผู้ชมครับบอกเลยนะครับว่าเหตุการณ์ในวันนี้ครับผมจับได้โดยคุณละม่อมนะครับผม
ต้องไปศาลเจ้าพ่อเสือศาลแม่ไซศาลโน่นศาลนี่คุณไม่ไปทำอีกเหรอ ผมจะทำให้ศาล
หาพร้อมกันวันอาทิตย์ที่ 14 สิงหาคมนี้เวลา 5 โมงเย็นเป็นต้นไปทางช่อง 9 MCOT HD และ Modern Night TV นะคะ